สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มน้อยพาเพลิน พาท่านมาชม บริเวณ หน้าบ้าน ของตัวเองครับช่วง บ่ายสาม โดยประมาณ ดูบรรยากาศครับวันนี้คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนอีกแล้ว นะครับ เป็นพื้นที่ หน้าบ้านข้างบ้านเล็กๆน้อยๆครับ มาทำการปลูกผัก ปลูกต้นไม้ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ครับมีอะไรกันบ้าง มาดูครับมาดู อันนี้ พริกครับ ลูกเผ็ด ดีปรีบ้านเรานะครับ ปลูกใน วงท่อ ข้างล่างก็เป็น ปัก ขุยช่ายนะครับ แล้วก็เซม ไปด้วย ดีปรี อันนี้ก็เป็น ต้นหว้าฮินโดครับ ตอนนี้ ออกดอกออกลูกห้อย เป็นพวงระยะ ดูนะครับดู ริมรั้ว หน้าบ้าน เซมไปด้วย ต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับ เพื่อได้กินยอด อันนี้ก็เป็นต้น ส้มควายนะครับ ไว้กินยอดนะครับ ต้นใหญ่ ถัดมาก็เซมมาด้วย หม่อนนะครับ มัมเบอรี่ ประดับเป็นรั้ว เพื่อกินผลได้ มีมะกอก นะครับ อันนี้เป็นต้นส้ม ส้ม แขกนะครับ ยังไม่เป็นลูกแต่กิน ยอดกินใบได้แล้ว ถัดมาก็เป็นต้น มะนาวนะครับ ตระกูล แป้นพิจิตร มียอกินใบ ยอใบใหญ่ แล้วก็มีหม่อน มีไม้ประเภท ดอก ต้นพุทธรักษา ดูครับดู ตรงนี้ก็มีมะนาว นะครับ ในวงท่อ พร้อมด้วย ลูกเป็ด ดีปรีนะครับดีปรีบ้านเรา ถัดมานะครับ อีกมุมหนึ่ง นะครับ ก็เป็น ต้นผักชายานะครับ ปลูกในกระถาง ต้นนี้ เป็น เป็นผักชายา นี่เป็น พันธุ์ใบเล็กนะครับ แล้วก็อีก ต้นหนึ่งก็เป็น ผักชายา ใบใหญ่นะครับ ก็บอกว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมีย นะครับผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับ ท่านลองศึกษาดูนะครับ ใน YouTube ใน Google นะครับ ว่าต้นไหนเป็นตัวผู้ ต้นไหนเป็นตัวเมียนะครับระหว่าง ต้นใบเล็กกับใบใหญ่นะครับ ปลูกให้ครับได้รับผลแล้ว นะครับมุมนี้มุมนี้ก็เป็น มี ต้นตะไคร้ แกงนะครับ ปลูกในหม้อดิน มีบอนสีนะครับ มี ต้นชายปลูกในกระถาง นะครับ ต้นใหญ่นี้ก็เป็นต้นคูณนะครับ เอาไว้เป็นที่บังแดดให้เป็นร่มเงา ของมุมบ้าน นะครับ หน้าแล้งก็ได้ชมดอก เหลืองสวยอร่ามนะครับช่วงนี้ ดอกไม่มีมีแต่ลูก มีแต่ฝักห้อยระยะนะครับ เป็นตัวตัวช่วย กรองแสงปลางแสงให้กับ พืช ผักที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ ชอบแสงรำไร จะมาไว้มุมนี้ตรงนี้ เดี๋ยว ไปชมกันต่อ อีก ฝั่งนะครับ เป็นพื้นที่ เล็กๆนะครับ ไม่มากไม่มาย ริมรั้วหน้าบ้าน นี่ก็เป็นต้นพุทธรักษา แล้วก็ ปักชยากินใบปลูกใน วงล้อพอเพียง ส่วน นี่ใบเล็กๆนี่เป็นเป็นต้นมะขวิดนะครับเป็นไม้ภาคอีสานเอามาปลูกลองดูนะครับ ปักพวกที่มาให้มา อันนี้ก็ ตะครบครับตะครบ ตามต่อมาด้วยมะนาวนะครับในวงท่อ เป็นมะนาวบ้านเรานะครับ คล้ายแกง อันนี้เป็น ตอเตนะครับ กระถินบ้านเรานะครับกระถินเล็กกระถินบ้าน นะครับ มีข่า มีทางโชนทางโอ้ดิบ นะครับ ในมุมนี้ มีมะม่วงเบา มะม่วง ต่างไทยบ้านเรานะครับ มาดูลูกเป็ด หรือดีปลีต้นนี้ครับได้พันธุ์มาจาก พัทลุง เป็นลำต้นใหญ่ ลูกใหญ่ติดลูกเยอะนะครับ ดูครับดู ริมรั้วก็แซมไปด้วยถั่ว แตงกวาเล็กๆน้อยๆนะครับ มีมะละกอกำลังจะ ติดลูกนะครับ นี่มาดูมุม ด้านใน นี่ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ ปลูกในวงล้อ ปล่อยให้ขึ้นต้นหมาก ครับ นี่ก็เป็นต้น ผักหวานบ้านนะครับ กำลังตัด ต้นเก่าให้แตกยอดใหม่ อีกรอบนะครับ แล้ว นี่ก็เป็นแก้วมังกรนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นปักเหรียงนะครับ เอามาปลูกต้นเดียวแตก โนแตกกอแตกสาขาออกเป็น กอใหญ่พุ่มใหญ่แล้วครับ กินในครัวเรือน พอเพียงและเพียงพอแล้วตอนนี้ ถัดมาก็เป็น ปัก หวานผ่านะครับ อายุปีฝ่า เสริมไปด้วย รีบตีอีกแล้ว ถัดมาก็เป็น ละมุดนะครับ กำลังนะครับต้นนี้ อายุ น่าจะติดสักสองปีตอนนี้เริ่ม ติดดอกออกลูก เยอะแล้วนะครับ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่มีทั้ง ดอก ออกมาเรื่อยๆ ดูนะครับ อันนี้เล็บ เล็บครุฑลัง ลังกานะครับ ก็ใช้ใบใบนะครับใบ ไว้ใส่ ไว้ โอ นะครับ เป็นภาชนะใส่กระดม ใส่ข้าว ใส่แกงได้ นี่ กำลังแตกใบ เริ่มจะใหญ่เริ่มจะสวยขึ้นแล้วครับ ด้านข้างก็เป็น มะขามนะครับ ปลูกไว้เป็นแนวรั้วเพื่อยึดดิน เพื่อได้กินยอดนะครับ นี่ก็เป็นเป็นปลูกินหมากครับ ไม่ได้กินหมากแต่ปลูกไว้นะครับ ประดับบ้าน นะครับ ดูครับ พื้นที่ไม่มากไม่มายนะครับ เป็นพื้นที่ริมรั้วหน้าบ้านข้างบ้าน อันนี้ก็เป็นต้น มะตูมครับมะตูมกินยอด ส่วนต้นนี้ก็เป็นจิกกระดูนนะครับ ปลูกไว้เลี้ยงไว้ในกระถาง ไม่นานก็จะ เอาลง พื้นดินแล้วนะครับ ตอนนี้เลี้ยงไว้ก่อน อันนี้ไว้กินยอด กินลูก กินดอกได้นะครับ เป็นกระจิกโดนพันนะครับ นี่เป็นเหล็กดัดนะครับ ก็รื้อบ้าน ทำบ้านใหม่ผมเอามาเก็บไว้ไว้ทำ คอกเป็ดคอกไก่คอกหมูก็ว่ากันไปนะครับ เก็บไว้ก่อน ส่วนใน ปล่องบ่อนี้ก็เลี้ยง ปลาซิวครับ เลี้ยงปลาซิวเป็นการทดลองเลี้ยงปลาซิวนะครับ นี่ก็มะตูม อ่ามะกอกมะกอก เริ่มได้กินยอดแล้วนะครับพี่น้อง ส่วนนี้ ใน อ่างนะครับ มีต้นข่าต้นเทือ นะครับ มุมด้านหลังนะครับ นี่มุมบ้านนะครับพื้นที่เล็กๆนะครับเป็น ที่เลี้ยง ปลาคาร์ฟนะครับ ทำ อ่างเลี้ยงปลาคาร์ฟ นี่ก็เป็นต้นฉิกนะครับ กินยอด ประดับบ่อปลา นี่เป็น สวนหย่อมเล็กๆนะครับครับข้างบ่อปลาก็มี พริกปลูกในกระสอบ นะครับ ลูกเยอะ ลูกดก นี่ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ปลูกในกระถาง นี่ก็ พริกปลูกในกระถางนะครับ ดูนะครับพริก เริ่มติด ดอกออกลูกแล้ว แล้วก็มีไม้ ประดับสวยงามบางส่วนนะครับ นี่ก็เป็น มะกอกนะครับมะกอกน้ำปลูกในกระถาง มีต้นคุณหยี ดาวเรืองโป๊เซียน มาดูในบ่อครับ มาดูปลาคาร์ฟกัน นั่นนั่นนั่นครับวิ่งเล่น สวยงามน่ารัก ไว้ดูเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็น เตยหอมนะครับ เพื่อ ช่วย บำบัดน้ำเสียนะครับในบ่อปลาปลูกไว้นะครับ บำบัดน้ำเสียได้ ใบทางใช้ประโยชน์ได้ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณผู้ชม ผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับพี่น้อง คอยพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง